Ekkman Podcast. Future of Things.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ekkman Podcast นะครับ อยู่กับผมโดเอกชัยครับ ในวันนี้เนี่ยจะมาชวนคุยในเรื่องของตลาดของวิดีโอเกมนะครับ ในช่วงของโควิด -19 คือด้วยการที่เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย ทำให้ผู้คนมากมายในหลากหลายประเทศ ต้องกักตัวอยู่ในบ้าน อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ยิ่งสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยเนี่ย หลายๆคนก็เกิดความเครียดนะวิตกกังวลทั้งเรื่อง ต้องอยู่บ้าน เรื่องที่ว่าการงานหรือว่าเศรษฐกิจอะไรต่างๆครับ พอมันเครียดเนี่ยบางทีนะปกติแล้วเราก็คงอยากจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วพักผ่อนหย่อนใจคราวนี้ พอมีมาตรการล็อกดาวน์มาตรการต่างๆเนี่ยก็ทำให้เราออกจากบ้านไม่ได้ คราวนี้ก็เลยเป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้คนเนี่ยเลือกที่จะหาความบันเทิงจากภายในบ้านแทนพักผ่อนหย่อนใจจากในบ้านแทน ก็แล้วแต่นะครับแต่ละคนสะดวกก็คือ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม มันเลยทำให้ตลาดของ Home Entertainment เนี่ยเติบโตกันอย่างทั่วหน้า แล้ววันนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาพูดถึงวงการเกมนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีการประมาณการมูลค่าไว้เนี่ยมันมีมูลค่าถึง 159 พันล้านเหรียญนะครับ พันล้านเหรียญนะ ตลาดเกมที่เราดูว่า เด็กๆเล่นนี่สมัยนี้คือไม่ใช่เล่นๆแล้วนะฮะ โดยจากการเปิดเผยข้อมูลจากเหล่าผู้พัฒนาเกมในไตรมาสที่ 2 ที่ผ่านมาเนี่ยพบว่า บริษัทต่างๆครับล้วนอยู่ในช่วงที่ขาขึ้นทั้งนั้น ตั้งแต่ฝั่ง EA นะครับหรือว่า Electronic Arts ก็เจ้าของพวกเกมกีฬาต่างๆ FIFA NFL อะไรต่างๆนะครับ มีผู้เล่นหน้าใหม่เพิ่มขึ้นถึง 10 ล้านคน ในขณะที่ Activision Blizzard หรือว่า Blizzard ที่เรารู้จักกันเกมWarcraft Diablo Overwatch นะครับ Hearthstone ต่างๆ เหล่านี้เนี่ย มีผู้เล่นเพิ่มขึ้นถึง 21 ล้านคนนะครับ Take-Two Interactive นะซึ่ง เป็นเจ้าของเกมอย่างเช่น GTA หลายๆคนที่เล่นเกมน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ทำยอดขายจากการขายเกมเนี่ยได้มากกว่า 5 ล้านคอปปี้นะครับ คราวนี้มาดูในฝั่งของเกมมือถือค่ายยักษ์ใหญ่นะครับ อย่างเช่น Zynga เนี่ย ทำยอดเกินเป้าของบริษัทเนี่ยมีรายได้ถึง 360 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งจากข้อมูลทั้งหมดเนี่ยแสดงให้เราเห็นแล้วว่าอนาคตในการที่ผู้คนจะ ใช้คำว่ารีแลกซ์หรือว่าพักผ่อนเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับจากที่ว่าเราจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆภายนอกนะครับ ไปเที่ยวห้าง นั่งร้านอาหาร หรือว่าไปบาร์ต่างๆ เล่นกีฬานะครับ ผู้คนก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมครับมากลายเป็นใช้การพักผ่อนภายในบ้านแทน เช่นการ เล่นเกมดูหนังฟังเพลงหรือว่าช็อปออนไลน์ ผมว่าช็อปออนไลน์นี่หนักนะเพราะว่า น่าจะไม่จบไม่สิ้นนะเสียตังค์เยอะ คราวนี้เกริ่นไปแล้วเราจะมาเจาะลึกกันนะครับว่า มีปัจจัยอะไรบ้างครับที่ทำให้ตลาดเกมเนี่ย เติบโตอย่าง เรียกว่ารุนแรงครับในช่วงของโควิด -19 รุนแรงนี่ไม่ใช่คำไม่ดีนะเติบโตรุนแรงนี่คือถือว่าดีนะ ก็ข้อมูลทั้งหมดนี้นะครับก็คือผมนำมาจาก บริษัทกลยุทธ์และการตลาดนะครับที่ชื่อว่า Simon Kucher and Partner นะครับ ก็คือ ปัจจัยแรกนะ ผู้เล่นมากขึ้น รวมถึง เล่นนานขึ้นด้วย แน่นอนว่าในช่วงเวลาที่ล็อกดาวน์เนี่ยก็มีผู้คนเนี่ยเริ่มหันมาเล่นเกมกันมากขึ้นหรือคนที่เล่นเกมอยู่แล้วเนี่ยคราวนี้ก็ จะเล่นหนักกว่าเดิมอีกนะครับ นั่นก็หมายถึงรายได้จากการขายเกมแล้วก็บริการต่างๆพวก in-game purchase เนี่ย ก็สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับ จากการสำรวจประชากรนะครับ 13,000 คนใน 17 ประเทศทั่วโลกเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมนะครับถึงมิถุนายนที่ผ่านมาพบว่า มีการเล่นเกมนะครับมากถึง 39% ต่อเดือนนะครับ แล้วก็บรรดาเกมเมอร์ทั่วไปเนี่ย เรียกว่า up level ของตัวเองนะครับ มาเล่นแบบจริงจังมากยิ่งขึ้น ก็คือจาก 63% เนี่ยเป็น 82% จริงจังนิยามคำว่าจริงจังก่อนคือปกติแล้วเนี่ยผู้คนจะเล่นเกมแบบ สั้นๆง่ายๆนะครับพวกเกม casual อะไรต่างๆนะ แต่พอเวลาเป็นช่วงเวลาโควิดเนี่ย ผู้คนมีเวลามากขึ้น พวกเขาก็เลยเปลี่ยนพฤติกรรมมาเล่นเกมที่มีเนื้อหายาว ว่าใช้เวลาเล่นนานมากขึ้น รวมไปถึง จะเลือกเกมที่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้เล่นคนอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือบรรดาโหมด multiplayer นั่นแหละที่เราเล่นออนไลน์เจอกับผู้เล่นคนอื่นอะไรเงี้ยครับ ซึ่ง จากการรายงานเนี่ยพบว่ามีการเล่นแบบ multiplayer เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 60% ครับ แล้วก็มี 23% นะครับที่ เริ่มมา stream เกม ใครที่ไม่ทราบ stream เกมก็เหมือนกับ มีผู้เล่นเกมนะครับแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดเล่นแล้วก็พากไปอะไรไปเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามาดูนะครับ อย่างแพลตฟอร์มที่เนี่ยที่เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยน่าจะเป็น Twitch แล้วก็พวก YouTube อะไรเงี้ยครับก็มีการ stream เกมกัน Facebook ตอนหลังนี้ก็เริ่มมีแล้ว Facebook Gaming นะฮะ ในขณะที่มีคนเริ่ม stream เนี่ยฝั่งของคนดู live stream นะครับก็เพิ่มขึ้นอีกเช่นกันครับเป็น 81% นะครับจากก่อนหน้านี้ก่อนช่วงโควิดเนี่ย แค่ 57% เท่านั้นนะครับ การที่มีผู้เล่นหน้าใหม่มากขึ้นเนี่ยแล้วก็เวลาที่คนใช้กับเกมมากขึ้นเนี่ยเป็นผลมาจากการที่ โรคโควิด -19 เนี่ยระบาดโดยตรงนะครับคือถ้าวันหนึ่งทุกอย่างดีขึ้นเนี่ยผู้คนก็คงอาจจะเปลี่ยนไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแทนนะครับ คนเล่นเกมก็อาจจะลดน้อยลง แต่อย่างไรก็ตามครับในอเมริกันเนี่ยเขาทำการ research มาครับเขายังพบว่าคนอเมริกันเนี่ยก็คือ เรียกว่าเล่นเกมกัน เยอะอยู่พอสมควรนะครับจากประชากรเนี่ย 65% ครับมี 65% ของประชากรอเมริกันที่เล่นเกมนะ เกินครึ่งนะครับ ปัจจัยต่อมานะครับก็คือ เกมใหม่ได้เปรียบนะ เกมใหม่ได้เปรียบยังไงนะครับ จากผลสำรวจเนี่ยพบว่า 60% ของเกมเมอร์เนี่ย เขาเริ่มที่จะเล่นเกมใหม่ๆนะครับ แล้วก็อีก 60% อีกเช่นกันนะครับเริ่มเล่นแบบ Multiplayer เกม และแนวเกมที่ได้รับความนิยมก็คือ Battle Royale นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังผ่านๆมาที่ดังๆนั่นก็น่าจะเป็นPUBG นะครับหรือว่า มือถือจะเป็นพวก Free Fire อะไรอย่างเงี้ยครับคือ โดดร่มอ่ะโดดร่มเหมือนที่เขาชอบเด็กๆเขาชอบคุยกันนะโดดร่ม ซึ่งเขาก็เลยไปสำรวจมาผลสำรวจก็คือออกมาก็คือตามที่ ได้บอกมาเลยก็คือ เกมใหม่อันนี้เขาสำรวจมาคือเกมใหม่ในที่นี้ก็คือ Call of Duty Mobile นะครับ มียอดดาวน์โหลดเนี่ยสูงถึง250ล้าน ดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็มีผู้เล่นใน Active 35 ล้านคนต่อเดือนนะครับ ในขณะที่ Call of Duty ภาค Warzone เนี่ย มียอดดาวน์โหลดบน PC แล้วก็คอนโซลเนี่ย75 ล้านครั้งนะครับ ซึ่งไอโหมด Warzone เนี่ยก็เป็นโหมดหนึ่งของ Call of Duty นะครับเป็นแบบ Battle Royale นั่นเอง คล้ายๆพวก PUBG อะไรเงี้ยคือเหมือนตอนนี้แนวนี้มันได้รับความนิยมนะหลายๆเกมก็จะ นำแนว Battle Royale เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในเกมของตัวเองนะครับ ซึ่งพอเป็น Warzone แล้วเนี่ย มันเป็น Free to Play ก็จริงแต่ว่ามันก็ช่วยดึงดูดนะให้ผู้เล่นเนี่ย ซื้อ เกมภาคอื่นๆด้วยพอมาเล่นภาคนี้ปุ๊บแล้วรู้สึกชอบก็นำไปสู่การซื้อภาคอื่นด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้คือเกมใหม่ก็คืออย่างพอเป็นเกมใหม่ปุ๊บเนี่ยคนก็ให้ความสนใจมากยิ่งขึ้น เทียบกับเกมในค่ายเดียวกันที่ออกมานานแล้วครับอย่างเช่น Overwatch นะฮะ ที่ผู้เล่นเนี่ยก็ยังคงที่อยู่32ล้านคนนะครับคือ ไม่ได้มีการเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงแต่อย่างใดนะครับ หรืออีกเกมนึงก็คืออันนี้คนไทยน่าจะรู้จักกันดีครับสายเกมมือถือ Candy Crush นะฮะ ยอดผู้เล่นเนี่ย ลดลงนะครับมาเหลือที่271ล้านคนนะครับ แล้วก็ปัจจัยสุดท้ายนะครับก็คือ มีการลงทุนในวงการเกมมากยิ่งขึ้นนะครับ คือบรรดาพวก VC นะครับกองทุนต่างๆเนี่ยมากกว่า30แห่งครับที่อันนี้ที่เขา ไปเซอร์เวย์มาครับเลือกที่จะลงทุนกับวงการเกมมากขึ้นแล้วก็ลงทุนกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ในไตรมาสที่2เนี่ยมีการลงทุนมูลค่ารวมถึง 7.8 พันล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ซึ่งมากกว่าไตรมาสแรกถึง3เท่านะ มีการควบรวมกิจการแล้วก็การเข้าซื้อกิจการต่างๆครับที่ทำให้มูลค่าในตลาดเนี่ย สูงยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอย่างเช่นซิงก้านะครับซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ของ ผู้พัฒนาเกมมือถือนะที่เข้าซื้อ Peak Game ครับ ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาเกมเช่นกันนะด้วยมูลค่ากว่า 1.8 พันล้านเหรียญนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่าตลาดเกมเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงบูมของมันจริงๆนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าโควิดจะผ่านพ้นไปเนี่ย แต่ถ้าเกิดบรรดาผู้พัฒนาเนี่ยยังคงนำเสนอคอนเทนต์ที่มีคุณภาพให้กับผู้เล่นนะครับ แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง อัปเดตอย่างต่อเนื่องเนี่ย ยังไงเราก็คิดว่าวงการเกมก็คงจะ โตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า พูดตรงๆตอนนี้มันก็เหมือนกับตลาดเกมนี่ยัง น่าจะเป็นแค่จะบอกว่าแค่เริ่มต้นไหมก็ไม่เชิงนะ เพราะว่า อย่างที่เราทราบกันดี เดี๋ยวก็จะมี เครื่องคอนโซลใหม่ๆออกมานะครับ Xbox Series X นะครับ หรือว่า PlayStation 5 นะครับ ซึ่งที่ออกมานี่ผมว่ายังไง ก็น่าจะส่งผลให้ วงการเกมเนี่ย เรียกว่ามีมูลค่าสูงขึ้นไปอีกอย่างแน่นอนนะครับ รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ที่ หลายๆเจ้าก็เริ่มเปิดตัวกันแล้วนะครับ ก็คือ Cloud Gaming นั่นเอง เพราะว่า Cloud Gaming นี่น่าจะมาเขาเรียกว่า ทลายทุกกฎเกณฑ์นะเพราะว่าเราสามารถเล่นเกมเนี่ยจาก เครื่องไหนก็ได้เล่นจากมือถือเล่นจากคอมพิวเตอร์เล่นจากอะไรก็ตามโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมี เครื่องเล่นที่สเปคแรง อันนี้ก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปครับว่า ในอนาคตเนี่ยวงการเกมจะ ไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับที่ฟังกันจน จบนะฮะ ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
Ekkman Podcast. Future of Things.